เอาได้เหรอ
มีอยู่แบงค์พัน
เงี้ยก็ได้เลยกันเนี่ยปากเงาปากปูก็ได้
ถือถือใจบ่ตอนนี้
ว่าปากสั้น
มันนัก นักหัวเลยบัดนักปากเลย
จักบาทครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
นักปากเลยบัด
อันนี้บ้านหยังนี่
บ้านปูแค่
บ้านโป่งแค่
แม่ ปูแค่ย่างตลาด
ตะ ตำบล
ตำบลบัวบาน
ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาด
ย่างตลาด จังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้
<laughs> เออ
ว่า
อันนี้มามาส่งปากนะครับ
เราดูว่าหลังที่มันซื้อไหม
ปากนี้เป็น
มียังไง
ปากขยายครับเจ็ดศูนย์ขยายปากครับ
มีมีอยู่ครับตรงตรงหน่อย
ชุดนี้เป็นงานตัดต่อทั้งหมดนะครับ
ตัวหน่อยตัวหน่อย
นี่ครับ งานตัดต่อ
กล้องจุดเตือนแล้วก็
เอ่อ
ไม่เอาจากทุกคนไม่เปลี่ยน
ที่ตัดต่อก็มี ชุดดาวนะครับ ก็ตัดต่อทั้งหมดนะครับ แล้วก็
แล้วพอต้องนั้นเอาสีเขียวที่ไม่เป็น
ปากก็ตัดต่อนะครับ แขนแขนดาวก็ตัดต่อนะครับ แล้วก็จะมี ตัดต่อทั้งหมดนะครับ แต่เกลียวดันไม่ได้ตัดต่อนะครับ เกลียวดันลูกไม้นะครับ อ่าแล้วก็สิ่งที่ได้ใหม่ก็จะมี เกลียวดันนะครับ แล้วก็ใบมีดนะครับ ชุดใบมีดนะครับใบมีดตัด ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะได้หัวจรวดใหม่ครับ ไม่ได้ อันนี้พื้นเดิมนะครับ ต่อครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็แนะนำปูเลสเลยครับ ปูเลสเพิ่มอีกสามพันห้าครับ
แนะนำอยู่ตามพนุปูให้ เงินมาถึง
อันนี้
เงินมาสั่ง แต่ว่าปูให้ไหมก็ปูให้แล้ว
ได้หนวดกุ้งไหมครับ หนวดกุ้งใหม่ แล้วก็ได้สีใหม่ครับ ชุดนี้ครับสี่หมื่นห้าครับ อืม ก็สวยครับ ขึ้นกล้องด้วย
ตอนมันดังลงมันดังแห้งมันดังมันเปิดแวนแล้วดังบอก ตัวนี้ มันมันออกมันหกออกมาเลยสามสี่เดือนแต่คันนี้มันเด็กหน่อยมันมันไปขับน้ำเขย่าโดนแล้วแต่ว่ามันมัน มันไม่เป็นของของเอง
ก็สวยดีครับ
ห้าสิบตัวนี่แหละ ตัวพ่อมาใหม่นี่แหละ
ตัวตัวไหนห้าสิบ เอส พี ป่ะ
แม่ที่ที่ ห้าสิบที่ ดันไปเปลี่ยนอยู่นะ
เอส พี สิแพงกว่าธรรมดา
แม่นสิแพงกว่าตัวธรรมดา
อืม มันสิแล่นเร็วกว่านำแม่นบ่
เร็วเร็วกว่าตัวห้าสิบก้อนนั่น
ครับ มันสิเร็วกว่าห้าสิบนำ
แล้วก็เร็วกว่าสี่สิบเจ็ดตัวนี้อีก
โอ้ย มันก็เร็วกว่าสี่สิบเจ็ดอยู่แล้วห้าสิบ
แม่น แล้วตัวนี้ไม่ได้ถือว่ายังเพราะว่าพอบ่ได้เอาผ่านนำไม่ได้ไม่ได้ลดมาอีกลดราคามาอีก
นี่ครับ
มันก็สี่หมื่นกว่ามันเอาผ่านเนาะ
นี่ครับล้นแท็กครับ
เรื่องแค่ปลาร้าเสียอยู่ดอกยี่สิบห้า
ข้างนี้จะล้นเยอะนะครับ
ตัวเก่ามันก็บ่ยาวเนาะเนี่ยตัวเก่าเล่าตัวเก่าเนี่ยนะเปรียบเทียบกับตัวเก่ามันก็ยาว
โอ้โหครับเสียงรถไถดังแรงมากเลยครับ อันนี้ไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับทำแต่ชุดขยายปากนะครับ
เปรียบเทียบกับตัวนี้มันห่างกันแล้วเนี่ย
นั่นตัวเก่ามันบ่
ตัวเก่า
อืม เต็มบ้านเลยทีนี้ เต็มเฮือนเลยบ้านี้ เมาเราครับเขาบ่ได้เด้นี่
หม้อเรา <laughs> เขาได้ก่อนละ
<laughs>
เห็นว่ามันเจือกอยู่นั่นน่ะเห็นบ่เนี่ย
ไอ้มีแค่นี้ครับ
นี่
ก็สี
เดี๋ยว
สีก็
เขาเลยเห็นบ่เนี่ย เสาตัวนั้น
มีแค่นี้ครับ ชุดสี
เอาตัวนั้นมาเขาไปว่าหั่นน่ะ โอ้ยว่าซั่นเนาะ
อืม
พอบ่บ่นำมี
ก็ทำตาม
สามเดือนเนาะ เครียดไปว่าพ่อบ่บ่นำ
ที่ลูกค้าสั่งครับอยากทำตรงจุดไหนบ้างครับ ก็สั่งได้ครับ ทำแค่นี้ก็ สวยดีครับกำลังสวยเลยครับแค่นี้ครับ ครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
น้องเรียนเรียนเลย
ถ้าใครสนใจจะทำครับ ชุดนี้ครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ นะครับ
ปวดละสร้างสารแล้วปวดละโอ้ยปวดละ
ครับผม
รีวิวปวดละ
ครับรีวิวตัวนี้เจ็ดสิบเจ็ด
ไม่ดีว่ะ นี่ผู้เดียวรีวิวเลยว่ะ
เจ็ดสิบ จีพัดนะครับนี่
รีวิวรถไม่ให้ได้เลย
อ่า อันนี้ได้ได้กุ้งนะครับนี่ กุ้งสามโลนะครับ
เออใส่น้ำแข็งมี อาจจะประมาณสี่ทุ่ม มันเด็กคนนอกเนาะมันถึงบ่อนคนหรือว่า
อืม
มันเอาต้องต้องใส่น้ำแข็งในมีถังมีมีโฟมอะไร
ก็ถ้า
มีโฟม
ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับ ครับผมกับ
เพิ่นขายมาจากไหนเพิ่นเอามาให้ก็ได้เอามาให้ก็ได้
ผมต้องไปอีกเจ้าหนึ่งครับตอนนี้ห้าโมงครับ เจ้าหนึ่งก็
โฟมนะ ไม่เอา
อีกห้าสิบโลครับกว่าจะถึงครับ ก็ ไปกันนะครับ บ๊ายบายครับ